นอนให้นอนแบบแม่ก่อน มันจะยำยำเรียดก็อ่านกันเนาะต้องสิบ่เอฟันเลย
เฮลโลสบายดีสบายดี เอฟ ซี พี่น้องสาวลาวเฮาและก็ เอฟ ซี พี่น้องสาวฝั่งไทยคือเก่าจ้า มื้อนี้เฮาก็มาอยู่กับซองสลาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สลาสิพาพี่น้องเข้าหัวเข้าสวนคือเก่าเด้อมื้อนี้ก็สิ มานำเสนอเมนูเด็ดว่าซ่านมื้อนี้ก็สิพาเป็นแม่ครัวอีกมื้อหนึงเนาะสิพาพี่น้องมาเฮ็ดอากินมื้อนี้ก็ได้ ซื้อมักแตงมาสองหน่วยพี่น้องสิมาเฮ็ดซุปมักแตงก่อนอื่นหมดน้องหลากะสิพาพี่น้องเข้าหัวเข้าสวนมาเก็บผักนี่แหละนี่ มาเก็บผักอ่าผักหอมเนาะหรือว่าหอมปอกหอมป่นเนี่ยแหละพี่น้องที่มาใส่กับซุปผักของเฮาเนาะเอ้ยบ่แม่นเว้าผิดอีกแล้วมาใส่ซุปหมักแตงพี่น้องหมักแตงกับหมักแตงไห้พี่น้องยามนี้หมักแตงไห้สุกแล้วเนาะก็สิมาเฮ็ดซุปเฮ็ดแกงเฮ็ดอ่าต้มเฮ็ดหยังนี่แหละเฮ็ดได้ทุกอย่างเลย นอกจากเฮ็ดตำก็ยังเฮ็ดอ่าของกินแบบว่าประเภทซุปประเภทหยังได้เนาะแต่ว่า เอฟ ซี ก็ยังบ่ทันเคยกินจักเทื่อแม่นบ่เดี๋ยวมาเบิ่งคลิปน้องหลาเลยว่าน้องหลาสิเฮ็ดอ่ากินมื้อนี้สิเป็นจั่งใดสิแซ่บหรือบ่แต่ว่าติดตามเบิ่งนำกันเด้อว่าสิเป็นจั่งใดแต่ว่าตอนนี้ก็มาเล็มเอาเก็บผักก่อนพี่น้องนี่ มาเล็มเอาแต่หัวแถวสวนนี่แหละ เนื่องจากว่า เขาอันนั้นเขาเฮ็ดอ่าหีดบ้านเนาะเขาอันนั้นก็เลยบ่ได้ออกไปทางใดว่าซั้นบ่ได้ไปป่าไปดงบ่ได้ไปหาหน่อหมกหน่อไม้พี่น้องในสามมื้อสามวันหั้นนะก็เลยมาเก็บผักอยู่ในสวนนี่แหละ นี่ก็เป็นอีหยังเกาะนี่ ขัวซิ่งไข่สู่ชีวิตมากเลย หาขัวซิ่งไข่แล้วหนึ่ง สิมาทำการ เฮ็ดซุปเนาะได้แล้วก็กลับไปเฮ็ดบัดนี้พี่น้อง นี่อันนี้คือมักแตงเอื้อยเพิ่นก็ผ่านเป็นเปียงเป็นเปียงแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นทำการขูดบัดนี้ ทำการขูดเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่แนวขูดมักแตงก็สู้ชีวิตมากเลย เดี๋ยว <laughs> อันนั้นดำสิคุใส่ซะ ที่จริงแล้วมันก็บ่ได้ขูดหรอกพี่น้องอันนี้ก็เป็นแนวขูดตั้งแต่สมัยก่อนนะจัก จักแต่สวัสดิ์ใดละอันนี้ก็ได้ น้องหล่าเคยใส่มาตั้งแต่น้อยจนว่าเฒ่าปานนี้ยังใส่อยู่เนาะอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ไปยืมเข้ามาได้นี่บ่แม่นของตัวเองได้ไปยืมพวกอามาพี่น้องเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดก็ ส่วนหลายก็มีแต่สิยืมว่าซั่นนี่ขูดๆๆๆพี่น้องขูดแบบนี้แหละขูดให้มันเป็นเปียงน้อยๆหั้นนะ เพื่อว่าเราสิมายำใส่ซุปได้เนาะพี่น้องเพื่อว่ามันให้เกลือแป้งนัวมันเข้าเนื้อไขในว่าซั่นนี่ก็ต้องมาขูดแบบนี้แหละ มักแตงก็ประมาณอยู่สามหน่วยนี่แหละสองสามหน่วยนี่แหละเนาะนี่ก็หลายเติบ ทำการขูดขูดทางหน้าออกทางหลังจังซี่ล่ะพี่น้องนี่แหละกะสิมุนอุยุจังซี่แหละ เพื่อว่าเราสิใส่เกลือแป้งนัวเนาะแล้วมันจังสิเข้าเนื้อเข้าหนังหั้นนะมื้อนี้เราก็สิทำการขูดมักแตงก่อนเนาะเออก่อนอื่นสิมาเฮ็ดซุปมักแตงนี่แหละบ่มีหยังเลยกินมื้อนี้ก็ได้ สิพาพี่น้องมากินข้าวกับซุปมักแตงเอื้อยเพิ่นก็เป็นผู้ขูดน้องหล่าก็เป็นผู้รีวิวให้ว่าซั่นเพิ่นก็ว่าโอเคอยู่บ่ล่ะโอเคน้องหล่าว่าได้แล้วบัดนี้ ก็ขูดขูดเข้าไปพี่น้องขูดกว่าแล้วหั่นแหละขูดซ้ำว่าแล้วหั่นแหละเนาะคันแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ สิพาพี่น้องไปใส่ต่อบัดนี้เดี๋ยวเบิ่งก่อน <laughs> อ่าโอเคสิพาพี่น้องไปเบิ่งหม้อหนึ่งบัดนี้พี่น้องเนี่ยหม้อหนึ่งมันสิไหม้นี่ดังฟืนดังไฟคือเก่ามาเบิ่งหม้อหนึ่งกำลังนึ่งข้าวพี่น้องอันนี้ก็เป็นข้าวเจ้าอีกแล้วนี่ นี่ นี่แหละ ข้าวที่เฮานึ่งมื้อนี้ก็ได้นึ่งแล้วก็สิมาซวยข้าวบัดนี้พี่น้องนี่ข้าวเจ้าร้อนๆมาซวยข้าวนี่กำลังร้อนๆเลยได้พี่น้องอันนี้ก็เป็นข้าวไร่เนาะ นี่แหละซวยข้าวซวยน้ำพี่น้องมาใส่ติ๊บบัดนั้นก็สิมาเฮ็ดแนวกินต่อบัดนี้ เฮาก็เข้าครัวมื้อนี้เนาะนี่โอ้คันไฟซ้ำอยู่อันนั้น นี่เลยหลังจากที่ว่าอันนี้เฮาก็มาขัวถั่วดินถั่วดินนี่ก็เฮาสิมาใส่ซุปหมักแตงของเฮานะพี่น้องเพราะเนื่องจากว่าเฮาบ่มีซี้นมีปลาเนาะคันมีซี้นมีปลาเฮาก็ใส่ซี้นใส่ซี้นใส่ปลาก็ได้พี่น้องแฮ่งสิแซ่บกว่ากันแต่ว่าเฮาบ่มีก็จำเป็นต้องเอาถั่วดินแหละมาใส่เฮาก็ใส่วัตถุทุกอย่างที่เฮาสิเตรียมพร้อมมื้อนี้ก็มี อ่าหัวสิงไคมีเกลือมีแป้งนัวแล้วก็มีหยังแหน่ดอกมีหมักเผ็ดเนาะแล้วก็มาตำเข้ากันให้มันเข้ากันแบบนี้เลยให้ละเอียดเนาะพี่น้องตำกับถั่วดิน ตำใส่โคกๆๆแล้วก็นี่ อันนี้ก็เป็น หมักแตงที่เฮาขูดแล้วก็มีผักหอมนำพี่น้องเฮาสิมาใส่ซุปของเฮามื้อนี้หมักแตงก็โคตรหลายเลยได้นี่เต็มชามเลย นี่แหละน้องหลาเป็นผู้ปรุงบัดนี้ นี่มาใส่เครื่องปรุงที่เฮาตำให้ละเอียดเบิดทุกอย่างเฮาก็สิมาใส่แบบนี้เนาะ ถ้าว่าเฮามีปลาเฮาก็สิตำปลาแบบเฮ็ดแบบป่นปลาหั้นนะพี่น้องถ้ามันมีปลาเนาะเฮาก็ใส่ถ้ามีซี้นเฮาก็ฟักๆๆๆๆๆให้มันแหลกหั้นนะพี่น้องเฮาก็มาใส่ในนี้แหละแล้วก็ใส่เกลือใส่แป้งนัวเนาะแต่ว่าเป็นซุปหมักแตงที่ว่าบ่ใส่ปลาแดกเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ควรใส่ปลาแดกหั้นนะมีแต่ว่าใส่เกลือใส่แป้งนัวใส่หมักเผ็ดใส่ อ่าถั่วดินแล้วก็ คันมีซี้นมีหนังก็ใส่ลงไปเนาะพี่น้องตบท้ายที่อ่านี่แหละ นี่ หอมเนาะผักหอมนี่แหละตบท้ายที่อันนี้แล้วก็จบข่าวแล้วก็ สามารถเอาไปกินได้รสชาติก็แบบบ้านๆเนาะหน้าตาบ้านๆคือเก่าพี่น้องแล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้ในการเฮ็ดซุปหมักแตงก็คืออีหยกนี่แหละอีหยกก็ได้มาแต่ไสเอออีหยกก็น้องหลาสิอธิบายให้ฟังอีหยกก็คือ อ่าผักกาดเนาะผักกาดไร่เอาไปตากพี่น้องเอาไปตากตากแห้งๆแล้วก็เอาไปยัดใส่กระบังเนาะยัดใส่กระบังแล้วก็เอาไปค้างไฟพี่น้องเอาไปค้างไฟให้มันสุกๆให้มันแบบ หอมๆอย่างประมาณนี้หั้นนะแล้วก็กินได้เนาะพี่น้องโอเคตอนนี้เราก็ ใส่ทุกอย่างลงไปในอันนั้นแล้วแหละเราก็มาตักใส่ถ้วยใส่จานแบบนี้แหละตักใส่แล้วก็สิพาพี่น้องไปนั่งกินข้าวบัดนี้พี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันเด้อเดี๋ยวว่าบ่ส่วนอีกนี่เลยพาข้าวในมื้อนี้ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องพาข้าวกินข้าวสามัคคีนำกันก็คือซุปมักแตงกินข้าวกับอ่าข้าวเจ้าร้อนๆพี่น้องโอ้ยข้าวก็บ่มีสิกินแล้วได้นี่ข้าวสิเบิดแล้ว โอเคไปกินข้าวมา ทุกคนก็เตรียมพร้อมกันเบิดแล้วยังเหลือแต่โอ้ยผู้เป็นหลานก็ได้เลาะถือปืนอยู่ <laughs> เลาะถือปืนอยู่พี่น้อง มากินข้าวบัดนี้พี่น้อง มาเฮลโลกินข้าวว่าซ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็สิกินข้าวกินน้ำเนาะพร้อมกับครอบครัวคือเก่ามื้อนี้เพราะว่าน้องหลามาบ้านเนาะช่วงนี้ก็ได้บ่ได้ไปทางใด เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงที่ว่าเฮ็ดฮีตบ้านอีสังหั้นนะก็เลยไปไสบ่ได้ ก็มาบ้านมาฟังถอกฟังธรรมเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองได้พี่น้องเอ้ยในการฟังธรรมของเฮาก็ได้แต่ว่ามื้อนี้น้องหลาก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามมื้อฮื้อจึงใส่บาตรพี่น้อง มื้อวันอาทิตย์เนาะใส่บาตรมื้อฮื้อก็เป็นวันเสาร์แม่นแหละวันเสาร์ก็ยังสิไปฟังธรรมฟังหยังนี่แหละ แต่ก็ มื้อวานนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าเฮากำลังสูตรอ่ากำลังสูตรมื้อแรกเนาะพอดีตอนเจ็ดโมงอีก มีคนแต่บ้านอื่นหั้นนะเขาเข้ามาในบ้านเฮาก็พอดีไปตามงัวก็เลยว่า ได้เสียชีวิตคาที่บัดนี้พี่น้องก็สิได้แปลงหีดใหม่ได้นี่พี่น้องผิดหีดผิดคองอีกบัดนี้เนาะก็มีแต่แนวบัดนี้เอาสับสนกันไปเนาะสูตรแล้วยังบ่ช่วงบ่เช้าเนาะยังมีคนมา หรือว่ามามาเสียมามาตายมาเสียอยู่ในกลางบ้านอีกพี่น้องไปเสียกะพุ่นอยู่กลางบ้านพุ่นแหละมองที่เฮาสูตรพุ่นละพี่น้อง <laughs> ไปตามงัวอยู่หั่นกะเสียคาที่เลยเนาะน็อกคาที่แต่ว่าเป็นคนแต่บ้านอื่นบ่แม่นคนที่บ้านเจ้าของเนาะแต่ว่ามันกะผิดฮีตผิดคองอีกนี่บัดนี้พี่น้องกะบ่ฮู้แหละจักหน่อยกะอาจว่าสิแปลงฮีตใหม่อีกแล้วบัดนี้พี่น้องกะสิว่าให้เขาเจ้ามาเฮ็ดฮีตให้บ้านเฮาอีกเพราะว่าเฮากำลัง เฮ็ดฮีตเฮ็ดคองเนาะแล้วก็บ้านอื่นเขาเขามาหั้นนะ จริงแล้วเขาก็บ่ให้เข้าดอกแต่ว่าจักเป็นแนวใดแหละแบบคน เขาบ่อันนี้เนาะบ่ฟังความแบบว่าบางคนก็บ่เชื่อถือหั้นนะเว้าตรงเว้าเว้าแจ้งๆก็คือแบบเขาบ่เชื่อสั่งหั้นนะลบหลู่ก็เลยเป็นแนวนี้บัดนี้พี่น้องเฮาก็เลยบ่จักสิว่า บัดนี้ก็พิธีแบบนี้ก็สิได้แปลงใหม่อีกบัดนี้เนาะเพราะว่ามีคนมาล้มมาตายอยู่ในบ้านในซองเฮาหั้นนะทั้งที่ว่าเฮากำลังเฮ็ดเฮ็ดฮีตเฮ็ดคองหั้นนะพี่น้องขนาดว่าคนภายในบ้านก็บ่ให้ออกไปทางใดคนทางใดก็บ่ให้เข้าในบ้านนะแต่เขาก็ บ่เชื่อถือเนาะเพราะว่าอยู่หลายคนหั้นนะเขาบ่แบบว่าลบหลู่ว่าซั่นซะก็เลยแบบ เออตำงัวซะบัดนี้ก็น็อกคาที่ในค่ำคืนเมื่อวานนี้พี่น้องก็มื้อนี้ก็ เอาโอเคเว้าฮอดไสแล้วบัดนี้พี่น้องเว้าเรื่องว่ามื้อวานนี้เนาะมีคนเสียอยู่ในบ้านในซองอ่ะโอเคตอนนี้เราสิพาพี่น้องมานั่งกินข้าวหลานชายเพิ่นก็ว่าโอ้โฮเยี่ยมมากอร่อยมากเพิ่นว่าอร่อยจริงๆ <laughs> นี่เพิ่นก็ลีลาใส่กล้องอีกหน่อยหนึ่งพอดีเฮาว่าอย่าสิเก่งใส่กล้องหลายกินข้าวไปก่อนบอกเพิ่นนะหลานชายก็บ่ได้กินซี้นกินหนังนะพี่น้องกินตามเฮากินนี่แหละผู้น้อยผู้ใหญ่กินนำกันเบิดเนาะคนบนดอยส่วนหลายก็สิเลี้ยงลูกแบบนี้แหละพี่น้องค่อนข้างแบบว่าบ่เน้นซี้นเน้นไข่เนาะคนเฒ่าแบบผู้ใหญ่กินแบบใดก็เด็กน้อยก็กินแบบนั้นเลยกินเผ็ดกินเค็มกินโอ้กินอะไรก็ได้หั้นนะขอแต่แบบมีแนวกินหั้นนะกินได้เบิดพี่น้องจ๋าแต่ว่าโตก็สิจ่อยๆแหน่
<laughs> นี่ก็พาพี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะ เอื้อยก็มากินข้าวเรือนเฮาบัดนี้ เฮาก็ซุปหมักแตงแซ่บแซ่บได้พี่น้อง โดนแล้วบ่ได้กินหั้นน่ะ คันอีพ่ออยู่แฮ่งเลามักกินซุปหมักแตงนี่พี่น้อง แต่ว่านี้เฮาก็ขาดมะแคนเนาะ คันมีมะแคนก็ใส่มะแคนลงไปก็แซ่บคือกันได้พี่น้องซุปหมักแตงนี่
อ่ะบัดนี้พากันกินข้าวพี่น้องน้องหลาก็พากเสียงไปไปมาๆพี่น้องเพราะว่าเวลาเราพากเสียงยังบ่ทันแล้วก็มีสายเข้าหั้นนะ <laughs> มีคนโทรมาก็เลยรับสายไปก่อนว่าซั่นก็มาพากเสียงนำหลังนะมากินข้าวกันพี่น้องรู้สึกว่ากินหลายคนก็แซ่บมากเลยนะทุกคนมันก็อร่อยจริงๆรู้สึกว่าคือเราตอนไปเฮ็ดเวียกหั้นกะพี่น้องตอนเฮ็ดเวียกก็กินหลายคนก็แซ่บแซ่บพี่น้องกินข้าวเทื่อใดก็บ่ค่อยอิ่มปานใดเพราะว่าหม้อเราน้อยเนาะกินประมาณอยู่หกคนนี่แหละโอ้ยหลานชายเนี่ยก็จักเพิ่นเล่นอีสังบ่ฮู้นำเพิ่นเอ้ยอย่าโฟกัสที่เพิ่นโฟกัสที่นั่งกินข้าวพู้น <laughs> อีแม่กับน้องก็พากันนั่งแบบอย่างเท่เลย <laughs> กินข้าวอย่างอร่อยว่าซั่นอันนี้น้องลากะเฮ็ดทรงใหม่อันนี้ตัดผมสั้นว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เรารู้สึกว่าแปลกหูแปลกตา กินข้าวอร่อยจริงๆวันนี้มากินกับครอบครัวอร่อยมากพอโดนๆเทื่อเราสิได้กินซุปหมักแตงพี่น้องรู้สึกว่าอยากกินแต่โดนแต่อันนั้นแหละตั้งแต่พู้นตอนน้องหลาไปเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดซุปหมักแตงเทื่อหนึ่งพี่น้องก็รู้สึกว่าสุดยอดมากแบบแซ่บอีหลีอันนี้ก็มาเฮ็ดอีกแหละเอื้อยเพิ่นก็ซื้อมาเนาะรู้สึกว่าอยากน้องหลาก็เลยว่าเอ้าเรามาเฮ็ดซุปหมักแตงกินกันบ่มื้อนี้รู้สึกว่าอยากกินหั้นน่ะก็เลยว่าโอเคเฮ็ดกินนำกันแล้วก็มานั่งกินข้าวนำกันเลยพี่น้องอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศกับครอบครัวเนาะพี่น้องพากันมานั่งกินข้าวกินน้ำบ่อนนี้ล่ะจ้าพี่น้องหม้องเก่าหม้องเดิมหม้องที่เราเคยกินเนาะเสียดายแต่ขาดอีพ่อไปนะพี่น้องเอ้ยคันอีพ่ออยู่เราก็แฮ่งมักกินได้นี่ซุปหมักแตงเราว่าแซ่บหั้นน่ะคันว่าแต่ละครั้งคันบ่ว่ากินซ้ำกินซ้ำนะคันอีพ่ออยู่หั้นน่ะสองสามมื้อเทื่อหนึ่ง สองสามมื้อเทื่อหนึ่งเพราะว่าเรามักขนาดเรามักกินหมักแตงหมักแตงไห่จั่งซี้เรามักมักเลยหั้นพี่น้องเรามักกินหอยบ่อิหยังบ่เราก็มักเลยหั้นพี่น้องเอ้ยอีพ่อเราก็ได้เมื่อคืนนี้ก็ฝันเห็นเราอยู่เนาะอืมดีใจที่เรามาเข้าฝันอิหยังประมาณนี้เพราะว่ามื้อวานนี้เราไปทำบุญทำทานเนาะก็เลยไปฝันเห็นเราน่าจะมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิใส่บาตรให้เราอีกพี่น้องใส่บาตรเนาะเพราะว่าฝันเห็นเราก็เราน่าจะมาขอหยังจักอย่างนำเราว่าซั้นก็เลยว่าสิเฮ็ดใส่บอกใส่บาตรอีกแหน่อ่ะมากินข้าวต่อพี่น้องอ่าโอเคคลิปมื้อนี้ก็พาพี่น้องมานั่งกินข้าวกับครอบครัวแบบนี้แหละจ้าพี่น้องโอเคกันเลยคลิปมื้อนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วก็สิพาพี่น้องจบคลิปส่ำนี้พี่น้องเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลยใครที่เข้ามารับชมคลิปน้องหลาก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหลาคือเก่าเด้อขอตัวส่ำนี้ก่อนจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย